ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ OWNDAYS Watch the Movie with Mario Meet and Greet Yeah.
ครับก็ดีใจมาก ๆ ครับ ก็ต้องขอบคุณ OWNDAYS ด้วยครับ ที่เลือกโอมาเป็นพรีเซนเตอร์ของ OWNDAYS นะครับ
เราจะให้พี่โอนี่แหละเป็นคนสุ่มผู้โชคดี ถ่ายรูปนะครับผมกับพี่โอของเรานั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าหาโอกาสนี้ยากมากๆ ชัวร์ถูกต้องครับ เก่งมากๆเลยนะฮะโอ้โหแฟนคลับพี่โอมีแต่คนเก่งๆกันทั้งนั้นเลย
ให้ OWNDAYS มีกิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆแบบต่อเนื่องเลยค่ะ รับรองว่าจะติดตามแล้วก็เล่นกิจกรรมด้วยแน่นอน
อยากให้จัดบ่อยๆ
ใช่ อยากให้จัดบ่อยๆครับ รู้สึกว่าได้เป็นลูกค้าของ OWNDAYS แล้วก็รู้สึกว่ามีคุณค่าแล้วก็มีความสุข